สวัสดีครับ อยู่กับร้าน MICKEY STORE นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเล่น FiveM ในงบเพียง 50 บาทนะครับ ก็จะได้เป็นตัวเกมแท้นะครับ แล้วก็ ID Rockstar นะครับ สามารถเปลี่ยนอีเมลและ password ได้นะครับ เฉพาะ Rockstar นะครับ ตัวเกมจะเป็นตัวเกมแชร์เท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าทำยังไง อันดับแรกนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ MICKEY STORE นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ ก็กดคลิกลิงก์มาได้เลยนะครับ งบที่เราจะใช้วันนี้ก็คือ 50 บาทนะครับ ให้ทุกคนนะครับมาที่คำว่าเติมเงินนะครับ มันจะมี 2 ช่องทางให้เลือกนะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเลือกเติมเงินช่องทางนั้นได้เลยนะครับ ใครสะดวกซองอั่งเปาก็สามารถใส่ลิงก์ True Money ได้เลยนะครับ ใครสะดวกธนาคารก็ยืนยันสลิปตรงนี้ได้เลยนะครับ พอทุกคนเติมเงินมาเสร็จนะครับ กดกลับไปหน้าหลักนะครับ ตรงนี้ก็กดปิดไปนะครับ จากนั้นนี่ครับเซต FiveM นะครับ ให้มากดสั่งซื้อนะครับ แล้วเราก็กดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับ กดยืนยันนะครับ กดใช่นะครับ เราก็จะได้มาแล้วนะครับเซต FiveM นะครับ ให้เรากดดูข้อมูลไปเลยนะครับ จากนั้น Steam นะครับ ใครที่ยังไม่ได้โหลดเกมแล้วก็ Copy Steam มาตรงนี้มาก่อนเลยนะครับ กดคัดลอกมาเลย ให้เปิด Steam ขึ้นมานะครับ กดเข้าสู่ระบบนะครับ Copy ที่เมื่อกี้มาวางนะครับ ดูให้ดีๆด้วยนะครับ ว่าเว้นวรรคหรือเปล่านะครับ กดเข้าสู่ระบบนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับให้ทุกคนมาที่คำว่าคลังนะครับ ก็ลูกค้าหลายคนนะครับ สงสัยนะครับ ที่ถามผมเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ ที่จะใช้เล่นได้ก็คือตัวเกมตัวนี้นะครับ Grand Theft Auto V Legacy นะครับ ส่วนตัว Enchant นี่จะใช้ไม่ได้นะครับ ให้เรามาติดตั้งตัวนี้แทนนะครับ Grand Theft Auto V Legacy นะครับพอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ออกจากระบบได้เลยนะครับ แล้วเราก็ไปเข้า Steam ของเราเองนะครับ Steam นี้จะใช้เล่นไม่ได้นะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ก็ปิดลงไปนะครับเดี๋ยวผมขอออกจาก Rockstar ก่อนแล้วกันนะครับ นี้ผมจะทดลองให้ดูนะครับ เราก็เข้าสู่ระบบบัญชีเราไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลากออกมาไว้นี่แล้วกันนะครับ แล้วก็กดลบนะครับ ตรงนี้ เปิด FiveM ขึ้นมานะครับ พอเราเปิด Fivem นะครับ แล้วก็มาตรงอีเมล Rockstar ตรงนี้นะครับ กด Copy มาเลยนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวรอมันเด้งหน้า Rockstar ขึ้นมาให้ใส่รหัสนะครับ พอขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่เลยกดวางไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวกดดูใหม่แล้วก็เรามาเอา password ตรงนี้นะครับ แล้วกด sign in ไปได้เลยนะครับ ถ้าติดโค้ดแบบนี้นะครับ ก็มาที่เว็บเมลตรงนี้ กดวางนะครับ ผมลืมเอาอันนี้ออกโทษทีนะครับ แล้วเราก็เอาอีเมล Rockstar นะครับ มาใส่ ตรงนี้ กดวางนะครับ เดี๋ยวโค้ดมันจะเด้งเข้ามานะครับ ที่หน้าเว็บเมลนะครับ เราก็จะได้มาแล้วนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ Copy โค้ดตรงนี้ไปใส่นะครับ กดเปิดนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะสามารถเข้าเล่น Fivem ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเด้งเข้ามาหน้า Fivem แบบนี้เลยนะครับ ทุกคนก็จะสามารถเข้าเล่นได้นะครับ ก็ก่อนเล่นนะครับ อย่าลืมเปิด Steam นะครับ แล้วก็ Discord นะครับ 2 อย่างที่ต้องเปิดนะครับ บางทีนะครับ บางเซิร์ฟก็ต้องใช้ whitelist นะครับ ถ้าไม่มี Discord หรือไม่เปิด Discord ก็จะไม่สามารถเข้าเมืองได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอฝากร้าน MICKEY STORE ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ ก็สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ